สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 18 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หัวข้อ 18.2 สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ ก็ในหัวข้อนี้นะเราก็ จะมาพูดกันถึงสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือยังไง เจ้าสเปกตรัมในที่นี้ก็หมายความว่า ช่วง ความถี่ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีได้หลายค่านะครับต่อเนื่องกัน นะ มีได้หลายค่าต่อเนื่องกันนะครับมองได้ว่าเหมือนกับเป็น สเปกตรัมเนี่ยเราเคยใช้กับแสงถูกไหมแสงเนี่ยมันจะมีโทนสี ถ้าเรานำแสงเข้าปริซึมมันจะมีโทนสีต่อเนื่องกันไปถูกไหมเนี่ยเราเรียกสเปกตรัมอันนี้ก็เหมือนกันนะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีโทนของมันต่อเนื่องกันไปนะ แต่ละโทนก็จะมีความถี่แตกต่างกันในประมาณนี้นะเขาก็เลยเรียกสเปกตรัม นะทีนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบรรยายซะส่วนใหญ่แล้วนะมันจะไม่ได้มีคำนวณไม่ได้มีอะไรมากมายนะแล้วเดี๋ยวก็จะ list ประเด็นสำคัญไว้ให้นะครับว่ามีอะไรที่เราควรจะรู้ไว้บ้างนะเกี่ยวกับสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะ list เป็นประเด็นประเด็นไว้ให้นะเราก็แค่จดตามไว้กันนะครับมันก็เป็น part บรรยายนะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะ เราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะประเด็นที่1ที่เราต้อง list เอาไว้ก็คืออย่างนี้ครับ นะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีได้หลายค่าความถี่นะครับ มี ได้ หลาย ค่าความถี่ ต่อเนื่องกัน นะมีลักษณะเป็นสเปกตรัมนะต่อเนื่องกันไป นะครับ นะเดี๋ยวมันจะมีรูปให้ดูอันนั้นยังไม่ต้องไปสนใจรูปนะครับ มีได้หลายค่าความถี่นะอันนี้ประเด็นที่1จดเอาไว้ ประเด็นที่2คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะมี อัตราเร็วในสุญญากาศเท่ากับอัตราเร็วแสง มีอัตราเร็ว ในสุญญากาศนะครับ เท่าอัตราเร็วแสงคือ3 คูณ 10 กำลัง 8 เมตรต่อวินาทีอันนี้คืออัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการแผ่เข้าไป ในสุญญากาศ นะครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือ นะ อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวกลางอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่สุญญากาศนะในแต่ละตัวกลาง นะก็อาจจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับ อัตราเร็ว ของคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้า ใน ตัวกลาง ต่างๆนะไม่เท่ากัน นะครับยังไงก็คือถ้าในสุญญากาศเนี่ยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะแผ่ออกมาด้วยความเร็ว3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาที แต่ถ้าเกิดเป็นในน้ำมันจะแผ่ออกมาด้วยความเร็วอีกค่าหนึ่ง ใน ของเหลวอื่นๆนะครับในน้ำเชื่อม อะไรล่ะในแอลกอฮอล์ในอะไรก็แล้วแต่ละนะหรือในน้ำหรือแม้แต่ในอากาศเอง นะครับนะสมมุติว่าเราถืออากาศเป็นตัวกลางอันนึงแต่โดยสมมุติเนี่ยเขาจะมักจะโดยส่วนใหญ่นั้นก็จะสมมุติในอากาศเนี่ยก็เหมือนกับสุญญากาศนะ ครับก็คือสื่อซะว่ามันไม่ใช่ตัวกลางนะแต่ว่าในความเป็นจริงอากาศก็เป็นตัวกลางหรือในอากาศเอง หรือใน ตัวกลางใดๆก็แล้วแต่ในแก้วในกระจกใสอะไรอย่างเงี้ยนะ อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวกลางแต่มันจะไม่เท่ากันนะถ้าตัวกลางที่แตกต่างกันเนี่ยอัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ในตัวกลางนั้นๆนะมันก็จะแตกต่างกันไป โอเคนะถ้าเป็นสุญญากาศอัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็น3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีเสมอไม่ว่าจะเป็นย่านความถี่ไหนก็แล้วแต่อัตราเร็วจะเป็นค่านี้ตลอดแต่ถ้าเป็นในตัวกลางอัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องเป็น3คูณ10กำลัง8แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากันระหว่างตัวกลางที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้เรื่องของอัตราเร็ว นะครับ ทีนี้ มาเรื่องของความถี่บ้างประเด็นที่4นะ เราบอกว่าในตัวกลางใดๆอันนี้ดีๆนะอย่าสับสนนะในตัวกลางที่แตกต่างกันแสงอาจจะมี อะไรล่ะไม่ใช่แสงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอาจจะมีอัตราเร็วที่แตกต่างกัน แต่ว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวเดิมนี่แหละถ้ามันผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันนะหมายถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวเดิมนะ ถ้าผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันเนี่ย ความถี่จะเท่าเดิม นะครับงั้นลิสต์ไว้นิดนึงว่า คลื่น แม่เหล็ก ไฟฟ้านะครับ ที่ ผ่าน ตัวกลาง ที่แตกต่างกัน อาจจะมีความเร็วไม่เท่ากันจริง นะครับที่ผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันเนี่ยอาจจะมีความเร็วที่ไม่เท่ากันแต่นะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันจะมีความถี่ เท่าเดิมเสมอ สมมติมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชุดหนึ่งถูกส่งมาจากนอกโลกในสุญญากาศ เข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งเป็นอากาศ ความเร็วอาจจะเปลี่ยนไปแต่ความถี่จะคงเดิม นี่จำไว้นะความถี่จะคงเดิม โอเคนะอันนี้ก็คือประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่4ประเด็นนี้แหละก็จำเอาไว้ นะครับ 1ทบทวนอีกครั้งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีได้หลายค่าที่ต่อเนื่องกันนะครับเราเรียก ชุดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีได้หลายค่าต่อเนื่องกันเนี้ยเรียกมันว่าเป็นสเปกตรัม นะครับ2มีอัตราเร็วในสุญญากาศเท่ากับอัตราเร็วแสงคือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีเสมอ 3ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันเดินทางผ่านตัวกลาง อัตราเร็วของมันจะไม่เท่ากัน นะครับอัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวกลางต่างๆไม่เท่ากัน นะครับ3คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผ่านตัวกลางแตกต่างกันจะมีความถี่คงเดิมเท่าเดิมเสมอ นะครับอันนี้4ประการ ประเด็นต่อมานะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงก็คือสมการ ที่เราจะใช้ พูด ใช้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็ว ความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเรามีสมการหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเป็นสมการเดียวกับที่ใช้ในคลื่นกลเลยครับนะสมการที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็มักจะวนเวียนอยู่กับสมการนี้ครับ v เท่ากับ lambda f นะมีอยู่แค่สมการเดียว v ก็คืออัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าในสุญญากาศก็3คูณ10กำลัง8เสมอแต่ถ้าในตัวกลางก็จะแตกต่างกันไป นะหน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที นะ แลมดาก็คือความยาวคลื่น หน่วยก็เป็นเมตรนะครับ F เนี่ยคือความถี่ นะหน่วยเป็นเฮิรตซ์ โอเคนะอันนี้ก็เป็นสมการนิดหนึ่ง นะครับ สมการนี้ก็ง่ายนะใช้งานก็ง่ายก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะไม่ได้พูดก็ไม่ต้องพูดอะไรยืดยาว นะครับ สุดท้ายจะให้ดูภาพนี้นิดนึงครับ สุดท้ายของคลิปนี้นะจะให้ดูภาพนี้นิดนึง ภาพนี้นะเป็นภาพ ที่ พูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่แตกต่างกัน ที่อยู่ในช่วงความถี่ที่แตกต่างกันทีนี้เนี่ยในการนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไปใช้ประโยชน์เขามีการกำหนด ชื่อเรียกของย่านความถี่แต่ละย่านมาให้ นะครับอันนี้เป็นแค่ชื่อเรียกนะครับว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีได้หลายความถี่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นความถี่ที่อยู่ในช่วงตั้งแต่ น้อยอะไรล่ะ น้อยกว่า10กำลัง9เฮิรตซ์10กำลัง9ก็คือ เท่าไหร่พันล้านนะ นะ10กำลัง9เฮิรตซ์เนี่ย น้อยกว่านี้นะ เขาเรียกชื่อเรียกนี้ว่าคลื่นวิทยุ นะครับมีความถี่ไม่เกิน10กำลัง9เฮิรตซ์เรียกว่าคลื่นวิทยุ นะโดยคลื่นวิทยุเนี่ย มันถูกนำไปใช้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเอาเป็นคลื่นในการ ใช้เป็น เหมือนเป็นพาอะไรล่ะพาหะ <laughs> พาหะหรือพาหนะ พาหะนะพาหะนำข้อมูล ในการส่งถ่ายข้อมูลอย่างเช่น วิทยุกระจายเสียงอย่างนี้เราก็สัญญาณเสียงส่งถ่ายไปกับคลื่นวิทยุ นะครับนะถ้าคลื่นวิทยุที่อยู่ในช่วง ความยาวคลื่น10กำลัง3เนี่ยเขาเรียก AM นะอยู่ในช่วง10กำลัง1ถึง10กำลัง0นะ FM 10กำลังลบ2ถึง10กำลังลบ3เนี่ยเป็นคลื่นในช่วง อ๋ออันนี้ไม่ใช่วิทยุแล้วอันนี้มันอยู่ในช่วงไมโครเวฟ นะครับเนี่ยคลื่นวิทยุมันก็จะมี AM กับ FM นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้รายละเอียดเดี๋ยวมันจะมีหัวข้อหนึ่งที่พูดถึงการประยุกต์เรายังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะเอาเป็นว่าในเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยเราดูภาพนี้แล้วก็ รับรู้ไว้แค่ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในแต่ละย่านความถี่มันจะมีชื่อเรียกนะตั้ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่น้อยกว่า10กำลัง9เนี่ยเรียกคลื่นวิทยุตั้งแต่10กำลัง9ถึง10ประมาณ10กำลัง11เนี่ยเรียกว่าไมโครเวฟ ช่วงความถี่ต่อมาก็เรียกว่ารังสีใต้แดง นะครับ รังสีใต้แดงเนี่ยเขามีชื่ออะไรล่ะอินฟราเรดนะอินฟราเรดนะครับรังสีอินฟราเรดอ่ะ <laughs> อินฟราเรด นะ อันนี้อินฟราเรดนะครับแล้วก็ในช่วงความถี่ถัดมาก็จะเป็นอยู่ในช่วงแสงที่เรามองเห็นนี่แหละนะครับแสงที่มาเข้าตาเราในแต่ละวันในแสงก็มันก็จะมีสีแตกต่างกันถูกไหม นะ สีรุ้งอ่ะนะครับ แล้วก็มีรังสีเหนือถัดจากนั้นเขาจะเรียกว่ารังสีเหนือม่วง รังสีเหนือม่วงเนี่ยมันจะมีชื่อ อัลตราไวโอเลตนะครับนี่เราก็คุ้นหูอยู่ดี ช่วงถัดมาก็จะเป็นรังสี X นะครับเมื่อความถี่มากขึ้นนะชื่อมันก็เปลี่ยน ชื่อของรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงถัดมาเนี่ยเขาจะเรียกรังสีแกมมานะครับทีนี้การจัดประเภทชื่อเรียกของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้จริงมันก็ขึ้นอยู่กับ แหล่งข้อมูลด้วยนะมันขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนจัดนะมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนไปจากเนี้ยนะแล้วแต่สำนักไหนเป็นคนจัดเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับหรือบางทีคลื่นบางช่วงนะอย่างเราสังเกตแกมมากับรังสี X เนี่ยช่วง10กำลัง21เนี่ยมันจะทับกันอะไม่รู้ว่าจะเป็นแกมมาหรือเป็น X กันแน่กรณีที่ช่วงความถี่มันทับกันอย่างเงี้ยเราจะแบ่งว่าไหนคือแกมมาเนี่ยคือรังสี X เนี่ยอาจจะแบ่ง มันจากแหล่งกำเนิดก็ได้นะ ถ้ามาอย่างพวกกัมมันตรังสีอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในช่วงเนี้ย นะเราอาจจะเรียกมันว่าแกมมาอะไรเงี้ยนะแล้วแต่ว่าแหล่งกำเนิดมันเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นรายละเอียดในการแบ่งนะก็ไม่ว่ากันเอาเป็นว่าประเด็นที่อยากให้เราจำและก็รับรู้เอาไว้นะเบื้องต้นตอนนี้ก็คือว่า คลื่นที่มีความถี่แตกต่างกันเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับคลื่นย่านความถี่นะโดยเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ยวิทยุจะน้อยสุด ถัดมาไมโครเวฟถัดมาคือรังสีแดงใต้หรืออินฟราเรดนะครับแล้วก็แสงแล้วก็รังสีเหนือม่วงอัลตราไวโอเลตนะรังสี X แล้วก็สุดท้ายที่มีความยาวคลื่นมีความถี่สูงสุดเนี่ยก็จะเป็นรังสีแกมมานะครับโอเคนะทีนี้ ในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดคลื่นแต่ละประเภทกันว่ามัน อยู่ในย่านความถี่ไหนและเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะว่ากันในหัวข้อถัดๆไปเรียงไปเลยนะเราจะเริ่มพูดถึงคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ถัดไปที่ไมโครเวฟนะ รังสีแดงใต้หรือว่าอินฟราเรดนะครับเรียงไปเรื่อยพูดถึงรายละเอียดแล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้นะเดี๋ยวในหัวข้อถัดๆไปนะครับเดี๋ยวจะเจาะลงไปนะในคลิปนี้ก็อาจจะไว้แค่นี้ก่อนโอเคนะครับ